ไฟป่าเผาไหม้เกาะมาวีวอดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตอย่างน้อย แปดสิบ ราย สูญหายราว หนึ่งพัน คน อาคารพังเสียหายมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลัง คาดใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ในการฟื้นฟูเกาะให้เป็นดังเดิม อะไรคือสาเหตุของไฟป่าในครั้งนี้ เหตุใดถึงลุกลามอย่างรวดเร็ว และสร้างความเสียหายมากเพียงนี้ หน่วยงานเฝ้าระวังภัยแล้งของสหรัฐเปิดเผยว่าเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม ตรวจพบความแห้งแล้งผิดปกติในพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะมาวี และในวันที่ แปด สิงหาคม ถูกยกระดับภัยแล้งอย่างรุนแรง ทำให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่ามากขึ้น นอกจากนี้กิจกรรมของมนุษย์และปริมาณหญ้าที่ติดไฟง่ายเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้จุดเกิดไฟป่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดศตวรรษที่ผ่านมานอกจากนี้พายุเฮอริเคนดอร่าที่อยู่นอกชายฝั่งเกาะฮาวายห่างไปหลายร้อยกิโลเมตร ทำให้เกิดลมแรงโหมให้ไฟลุกยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นพื้นที่ทุ่งหญ้าที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับลมพายุความร้อน ความแล้งผิดปกติ และยังเกิดขึ้นในฤดูไฟป่าอีก จึงทำให้สภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ เหมาะสมที่จะเกิดไฟป่า ไฟป่าฮาวายไหม้ต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า แล้ว และยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ล่าสุดพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปดสิบ ราย สูญหายราว หนึ่งพัน คน ขณะที่ปฏิบัติการกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบาก ค้นหาได้เพียงรอบนอกอาคาร เพราะต้องรอทีมสนับสนุนและสุนัขกู้ภัย ความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้ไฟป่าครั้งนี้อาจเป็นไฟป่าที่สร้างความเสียหาย และมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์รัฐฮาวาย